สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินไอติม ชื่อร้าน Seven Sense อยู่ในนิมมานซอย สิบเอ็ด นะคะ นิมมานซอย สิบเอ็ด ค่ะ ลักษณะไอติมของเขาก็จะเป็นไอติมเจลาโต้แบบอิตาลีนะคะ เนื้อเนียนเหนียว หนึบหนับอร่อยมาก และไอติมเขาเนี่ยจะมีหลากรสมากค่ะ มีร้อยกว่ารสเลย ตามกระดานเนาะถามสอบถามน้องๆทีมงานได้ เออ ชอบกินรสอ่าช็อกโกแลตพริก แต่วันนี้ไม่มีก็แล้วก็เลยกินมะนาววอก้า ส่วนพี่กบชอบกินพิสตาชิโอค่ะ พวกเมนูผลไม้เนี่ยมีเยอะมากเลยเป็นผลไม้เนาะ แล้วก็พวกครีมหรือนมช็อกโกแลตนี่คือได้รสเข้มข้นมากๆ บางทีก็จะมีรสชาติแปลกๆ อย่างเช่นทุเรียน มะพร้าว มะม่วง หรือรสหมากฝรั่ง ถ้าสนใจลองมาชิมได้ที่นิมมานซอย สิบเอ็ด นะคะ เนื้อไอศกรีมเขาค่อนข้างจะเข้มข้นนี่ ราคาไม่แพงมาก ถ้าใครสนใจก็ลองแวะมามีแยมด้วย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านข้าวมันไก่เบญจรงค์ซึ่งเปิดมานานมากๆ กินตั้งแต่สมัยสาวๆ ตอนนี้เข้าวัยกลางคนแล้ว ข้าวมันไก่เบญจรงค์อยู่ตรงัข้ามมหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะ
ไปแล้วคร บ
เลยสะพานลอยมาหน่อยนึงค่ะ ก็จะอยู่ตรงตึกแถวทางนี้ เขาก็จะมีน้ำซุป แล้วก็มีข้าวไก่อบ ไก่ทอด แล้วข้าวไก่ต้มธรรมดาเนาะ มันจะมีอยู่สามแบบ แล้วก็มีข้าวขาหมูด้วยตอนนี้ อันนี้เรากินข้าวไก่อบกับข้าวไก่ทอดค่ะนี่ข้าวมันก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะหอมกระเทียม ชุ่มฉ่ำ กินกับข้าวมันไก่ทอดจะอร่อยมาก น้ำจิ้มให้เต็มที่ ไม่ต้องหวง มีน้ำซุปให้อีกต่างหาก หน้าตาคนกินก็จะรื่นประมาณนี้นะคะ ดูชิ้นไก่ที่มันใหญ่ฉ่ำๆ เปิดถึงดึกเลยค่ะ เปิดตอนเย็นนะคะ จนถึงเกือบเที่ยงคืนแน่ แล้วส่วนอีลุงนี่ก็ตีโปเกมอนไป แล้วก็กินไป นั่นแหละค่ะตามที่สภาพที่เห็นก็จะบรรยายประมาณนี้ ใครสนใจไปกินข้าวมันไก่เบญจรงค์ได้เลยนะคะ ตรงกันข้ามมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ เปิดตอนเย็น ลอง search ดูใน Google ดูก็ได้ อันนี้เป็นร้านอร่อยที่ทางร้านเราอยากแนะนำว่าเป็นมื้อดึกหลังปิดร้านที่เราไปกินกันบ่อยๆค่ะ
ชนะแล้ว
แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้แวะมาบอกร้านอร่อยรอบบ้านค่ะ อันนี้ซันโทริซูชิอยู่ในโครงการศาสตร์ศรีภูมิเพลสนะคะ หน้าร้านหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ คุณลุงสมบัติเป็นเชฟอาหารญี่ปุ่นค่ะ แกจะลงไปเอาปลาเองทุกๆวัน อังคาร พุธ พฤหัส หรือบางทีอาจจะเร็วกว่านั้น แต่คุณลุงจะมีเซตอาหารกลางวัน เป็นเซตอาหารซาชิมิและซูชิค่ะ ให้เลือกในราคาย่อมเยา เหมาะสำหรับนักศึกษาและชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในเมืองเชียงใหม่ เป็นราคาย่อมเยานะคะ ก็จะเป็นร้านเล็กๆ แล้วก็แบ่งกันนั่งค่ะ อันนี้พี่กบกินซูชิเนาะ เป็นข้าวเซตซูชิ ส่วนเราเป็นกินเป็นซาซิมิปลาดิบ คุณลุงสมบัติไปเอาปลาจากทะเลของบ้านเราเอง แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ จบ